เกิดอะไรขึ้นทางบอสนุหมอลำเสียงวิหก ถิ่มบอมให้ เอฟ ซี อีกแล้วค่ะพี่น้อง ประกาศศึกกลางดึกกับทางพ่อกระเทยท่านหนึ่งค่ะ ประเด็นนี้นะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นเพจเพจหนึ่งนะ ได้มีการไปพูดถึงประเด็นนี้ของทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่าน่าจะเชื่อมต่อกันมาจากโพสต์ก่อนๆในเดือน หลายเดือนที่ผ่านมาที่มาโพสต์ถึงบุคคลท่านหนึ่งนะคะ เชิงเดียวกันเลยประมาณนี้เลย แต่เหมือนว่ามันจะไม่จบทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะ ได้ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องนี้ค่ะ พี่น้องได้มีการออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่า วงการหมอลำนะคะ เพจบอกว่าวงการหมอลำสะเทือนอีกแล้วสำหรับบอสนุ ผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหก และก็อลังการโชว์ โพสต์เดือดท้าชนพ่อกระเทยบวกลูกชายคนดี อือหือ ทุกคนเรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนระอุกลางดึกเมื่อบอสนุ ผู้บริหารใหญ่ค่ายหมอลำเสียงวิหกและอลังการโชว์ ออกมาโพสต์ข้อความเดือดสะกิดแผลวงการว่า ลองสักตั้งไหมล่ะ ระหว่างกูกับพ่อกระเทยแก่ตัณหากลับทาง คอจุดหมอจุด รักเมียเล่นผู้ชายและลูกชายคนดีคนนั้น อีโมจิคอควายค่ะ ข้อความดังกล่าวทำให้สะเทือนแวดวงหมอลำและก็แฟนคลับไปทั่วสารทิศเลยนะคะทุกคน หลายคนพากันตั้งข้อสงสัยว่าพ่อกระเทยท่านนี้ที่ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้มีการพูดไว้เนี่ย และลูกชายคนดีที่ถูกพาดพิงคนนั้นคือใคร พร้อมเดาสนั่นว่าอาจเกี่ยวโยงมากับคนในแวดวงการหมอลำหรือเปล่า ซึ่งโพสต์โพสต์นี้กลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่หมอลำที่ต่างเข้าไปคอมเมนต์เผ็ดร้อนและพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการโพสต์ไว้เหมือนกัน ในขณะที่เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าโพสต์นี้มุ่งหมายถึงใครโดยตรง แต่แน่นอนว่าไฟที่ลุกจากโพสต์นี้กำลังลามไปทั้งในและนอกวงการอย่างรวดเร็ว คิดว่าโพสต์นี้พาดพิงถึงใคร คือมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านี้ ดราม่าหมอลำเสียงวิหกอลังการโชว์บอสนุค่ะทุกคน คือทางบอสนุนี่ทางโพสต์ต้นฉบับของทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะ ทางสาวเนยก็ได้มีการไปเห็นมาเช่นเดียวกันค่ะ ทางบอสนุเองได้มีการมาโพสต์ไว้ในกลางดึก คืนวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นการออกมาทิ้งบอมกลางดึกไว้ว่านี่แหละทุกคนลองสักตั้งไหมล่ะระหว่างกูกับพ่อกระเทยตันหากลับคอมอรักเมียเล่นผู้ชายและลูกชายอีกคนดีคนนั้นนะคะ พอโพสต์ออกไปแล้วก็โอ้โหไกลกันเป็นพ่อกระเทยตันหากลับ ซึ่งมีภรรยาแล้วแอบภรรยาไปเล่นผู้ชายโอ้ทุกคนเป็นการแฉกันแบบว่าฉะกันแรงมากๆแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะไม่ไม่ขอโยงว่าเป็นใครเนาะแต่มันก็มีประเด็นมานั่นแหละค่ะทุกคนแต่เราไม่ขอพูดซึ่งมันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอะไรล่ะทีเนี้ยจัดไปย่านุนั่นอีหยังอีกเนาะทำไมลงศูนย์จังสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ๊สีพาเพลินก็บอกว่าว้าย เออทุกคนเหมือนจะรู้รู้กันอยู่นะคะก็เป็นโพสต์โพสต์นี้ ไม่เป็นกระแสสักเท่าไหร่แต่แน่นอนว่ามันเชื่อมโยงมาจาก โพสต์เก่าๆของทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกเพราะมันมีปัญหาในหลายเรื่องเพราะว่าถ้าอยากโยงไปจริงๆมันก็มีประเด็นขึ้นมานั่นแหละค่ะทุกคนแต่ไม่ขอโยงไปเนาะมันอาจจะไปพาดพิงถึงบุคคลอื่นเพราะบุคคลนี้ด้วยความที่ว่า แอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีเมียมีลูกแต่ว่าเป็นกระเทยอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็บอสนุเนี่ยด้วยความที่เป็นคนวงในน่าจะรู้อะไรมาดีมากกว่าเราเราที่เป็นคนข้างนอกในการที่จะมาท้าชนในครั้งนี้ ท้าชนกลางดราม่าเนี่ยทุกคนบอกว่าลองสักตั้งไหมล่ะระหว่างกูกับพ่อกระเทยอ่ะคือบอสนุแกเป็นคนที่แบบว่าถ้าแก สุดจริงแกจะพูดแบบ ถ้าคนรับได้คือรับได้ถ้าคนรับไม่ได้คือแบบโอ๊ยมันแทงใจซะเหลือเกินคำพูดบอสนุเนี่ยค่ะทุกคนมันมันเจ็บมันจี๊ดมันไม่มีคำอ้อมใดๆทั้งสิ้นเลยมันตรงมันจะควายก็ควายมันจะกูก็กูมันจะมึงก็มึงคือแรงมากๆก่อนหน้านี้ก็ได้มีการฉะกับแม่นักร้องชื่อดังไป หนึ่งครั้งแล้วบอมระเบิดลูกนั้นหลายๆคนก็รู้แล้วว่าเป็นใครแต่บอมระเบิดลูกนี้ทิ้งมาสองครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่ทราบว่าทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกเนี่ยหมายถึงใครกันแน่บุคคลท่านนี้ก็เป็นการโยงออกไปสนั่นมากๆนะคะแล้วก็เพจไปด้วยกันเนี่ยที่ได้มีการเอาข้อมูลมาลงก็ทำให้หลายคนเข้าไปตั้งคำถามเยอะในประเด็นนี้เหมือนกันเนาะว่าบอสนุเนี่ยหมายถึงใครกันแน่นะคะมีคนเข้ามาคอมเมนต์อยู่เนาะทุกคนในการพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นที่ให้ความสนใจจากทางด้าน เอฟ ซี และเชื่อว่าถ้าเป็นฝ่ายนู้นจริงๆก็ได้ไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนยังไงก็รอติดตามกันต่อไปในมหากาพย์เรื่องนี้ค่ะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกด้วยค่ะ